สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองช่อง channel เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับ Kodrich กันเนาะครับเนาะมา มาอยู่กับเกม ทองแห่งคเนศวาซานเกมสร้างเกมสร้างครับผม อยู่น้ำค่าย PG เฮาเหมือนเดิมเนาะครับเนาะมา สำหรับผู้ใดที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามจักหน่อยเนาะครับเนาะพอมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะมา ทุนพันสามครับผมจัดไป bet หกสิบครับผมมา ลองของอีกแล้วลองของอีกแล้วเอ้ยบังเลียก็ร้อยสี่สิบสี่ครับผม ไปไปโตครับผม นานๆทีลินครับผมมา อืมสวยงามครับผม โอ้เรียบร้อยครับผมรางวัลก้อนโตไปครับผมสามร้อยเจ็ดสิบมา ไปไปลัวๆกันเลยครับผม มาตามสูตรครับผมตามสูตรมันสิเข้าโบนัสให้โบเอ้ยสวยงาม ร้อยแปดสิบ อืมไปไปไปครับผม อืมไปแบบฟ้าวๆกันเลยครับผมร้อยห้าสิบเอารางวัลก้อนโตอีกแล้วห้าร้อยสี่สิบ ไปต่อครับ อืมสวยงามครับผมหกสิบ เอา แตกเต็มนาไปครับผมร้อยห้าสิบ ไปแบบฟ้าวๆด่วนๆครับผม เนาะสายด่วนครับผมสายด่วนเอ้ย เรียบร้อยครับผมเข้าโบนัสไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมจากตามสูตรตามสเต็ปนี้เนาะครับเนาะ มาอีหลีครับผมเขาอีหลี บ่ได้ตัวครับผมทำให้เบิ่งแล้วเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็จัดไปครับผมไม่นี่อืม เว้าครับผมเอ้ยมา หกสิบบาทเอ้ยบวก ขีดตัวคูณครับผมบวกขีดตัวคูณอีกแล้วเอ้ยคูณสี่แต่ยังบ่ตัวแตกตัวแตกยังบ่ทันมาครับผม โอ้ สวยงามร้อยยี่สิบครับผม ไป คูณหกครับผมรางวัลก้อนโตไปหนึ่งเทียครับผมเออเจ็ดร้อยยี่สิบครับผม สวยงามครับผม พอหอมปากหอมคอเนาะครับเนาะเอ้ยมาหกสิบบาทเบาๆไปก่อน เอ้ยคูณแปดมาแล้วครับผมคูณแปด มาเนี่ย เอ้ยคูณแปดไปหนึ่งทีครับผม สองร้อยห้าสิบหก จังหวะนี้ เอาเอา ขีดตัวคูณคูณสิบกว่าไปแล้ว รางวัลกดตัวอีกแล้วครับผม ได้เท่าใดเออหนึ่งพันหกร้อยหกสิบครับผมโอ้โห ก็มาสิครับ โอ้มาคูณสิบอีกแล้ว เออร้อยหกสิบ จังหวะนี้ มาเมีย เอาสวยงามครับผมสองร้อยบาท รวมรางวัลทั้งเบิดกันครับผม ได้ไปสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทครับผม โอ้โห สวยงามครับผม โอ้โห เอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอเนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมโคตรลิดเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจ้อง channel นำเด้อครับเด้อมือนี้ก็เสาๆที่แปลว่าพอเนาะครับเนาะเอา มือนี้ก็ขอลาไปก่อนละครับผม